นะครับ ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนทุกท่านนะครับ ผมมาวันนี้ผมมาแต่หัววันครับ มาตั้งแต่สี่โมง ปวดครับผมปวดจริงๆ ขนาดใส่เสื้อแดงโคโลยังวันนี้วันอะไรวะ ยังคิดอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นพี่ดีกว่าเนาะเป็นพี่ใหญ่ผมผมอาจจะแก่กว่าหมู่นะครับ อายุตามเกษียณผมเกษียณมาสองปีแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วผม early ออกมาครับตั้งแต่ปีห้าสี่ ตอนนั้นอายุก็ห้าสิบสี่ปีพอดีออกอย่างเดียว คือความมุ่งมั่นตอนแรกนะครับ ก็มีอาจารย์เอ๋นี่แหละ ตัวล่อผม
ตัวล่อครับ
เออตัวล่อตัวล่อไปอาจารย์เทพไปพี่เทพ
เยอะเยอะ
กับผอกี้คนหนึ่ง ไปไปสอบผู้ตัดสินกันเอาไปเอาอายุกูเกินแล้วนะสูก็ว่างั้นเนาะไม่เป็นไรไปกรมพละว่าอย่างนั้นเออเอาไปก็ไปนะผมก็มาสายตัดสินนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็
สักแมตช์นี้มัน
ไปอยู่เรื่อยเฉยแฉะครับ เขาเอาไปเป็นไม้กันหมาเขานะครับ เพราะว่าอาวุโสนะครับ เขาไม่ให้ไปทำอะไรหรอกครับ ถ้าไปไทย พี บี เอส เขาให้ไปสเกลคือบอกเขาแล้วสี่คนห้ามเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นให้นั่งอยู่เฉยๆ เงินก็เท่ากัน ความผิดไม่มี นะครับ ก็ก็ก็ในความคิดของผมนะครับ เขามีกีฬาอยู่สองอย่างนะครับ อาวุโสกับผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับ ผู้สูงอายุนี่หกสิบปีขึ้นไปกรมพละจัดนะครับ คนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปไปเล่นโน่น อีกรุ่นหนึ่งก็คือเนี่ยรุ่นอาวุโสเนี่ยเขาจะแบ่งอายุเป็นของกกทการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดนะครับ โดยใช้สมาคมตัดสินนะครับ และปีนี้ทราบมาว่าตะกร้อวงนะครับ ตะกร้อวงของอาวุโสของไอ้ผู้สูงอายุนั่นนะต้องขับเคี่ยวกันเหมือนกับตะกร้อลอดห่วงของเนี่ยที่ที่เราเราเราไปดูมาเนี่ย แต่ผมผมบอกได้เลยว่าถ้าแม่ฮ่องสอนมา